สวัสดีครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลมาฝากพี่ๆ2คู่อย่างเช่นเคยครับต้องบอกว่าสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้โหในไร่ในสวนครับต้องบอกว่าเต็มกระบุงก็หลายคู่ครับแล้วก็ผิดพลาดก็มีเช่นกันแต่สำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเราจะไปดูกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่13ครับต้องเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 5 ของตารางครับคู่นี้เนี่ยจะคิกออฟในเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีผลงานในการเคยเจอกันมาครับย้อนกลับไปวันที่ 10 เดือน 8 ปี 2024 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสมอกับในทางด้านของแมนซีมา 1-1 และนัดล่าสุดเลยวันที่ 16 เดือน 12 ปี 2024 แมนซีพ่ายให้กับแมนยู 2-1 ครับ สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสำหรับเจ้าบ้านแมนยูชนะมา 2 แล้วก็เสมอ 2 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดนะฮะแพ้กับฟอเรสต์1-0ครับส่วนในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะมาถึง 3 เกมครับจาก 5 เกมครับแล้วก็หลุดเสมอไป 1 แพ้ไป 1 แพ้ฟอเรสต์นะฮะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องขุนกำลังของทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยตัวเจ็บยังคงมีนะครับส่วนในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับวันนี้อยู่ในรูปเกม 4-2-3-1 แมนยูอยู่รูปเกมนะฮะ 3-4-2-1 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคือวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นดาร์บี้เลยนะครับเราก็ต้องบอกว่าเจอกันเนี่ยนะครับ คือมันดูสูสีอยู่ละนะฮะเราก็ด้วยผลต่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมยังมองว่าวันนี้แมนยูนะครับในถิ่นของโอลด์แทรฟฟอร์ดน่าจะเก็บชัยได้ครับและก็เชื่อมั่นครับว่า รูเบน อโมริมจะสามารถพาแมนยูชนะในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับเราเด็กผีหนีไม่ออกอยู่แล้วครับ และอีกหนึ่งคู่ครับนะฮะไปดูกันที่สำหรับในด้านของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับกับในทางด้านของตูลูสนะฮะมาร์เซยเนี่ยอยู่ในอันดับ 3 เราก็ตูลูสเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 11นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับในด้านของมาร์เซยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มดีนะฮะมาร์เซยการเจอกันมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตูรูสแพ้ให้กับในด้านของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ3-1นะฮะนัดล่าสุดเลยแล้วก็ผลงานในด้านของมาร์เซยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหนะฮะ3นัดหลังสุดมาเนี่ยแพ้ยับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสำหรับตูลูส2นัดหลังสุดแพ้เช่นกันวันนี้มันครับผมบอกได้เลยคู่นี้ไปมองที่ยอดตาลยอดหมากเต็มต้นหรือไม่ก็เพดานบนไปเวลาหรือไม่จะไปมองที่หมากเซยก็ว่ากันไปครับสำหรับวันนี้ซิกเนเจอร์ในไร่ในสวนในโกดังยังคงวางไว้ให้อย่างเช่นเคยครับใครอยากเดินทางเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับพัดลมเรายังคงแจกครับและก็เสื้อกีฬามาครับเจอกันและต้องบอกว่าเต็มกระบุงครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ครับก็คือ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code ท้ายคลิปเข้ามาเจอกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ